ตัวละ10 บาท ถาดนี่ตัวละจักบาทครับ
อะไรครับ
ถาดใหญ่เนี่ยครับ ปลา
60 2 ตัว 100ครับ
โอ้ปลาคาร์ฟ
ครับผม
อันนี้ตัวละ10 บาทนะครับ
ครับ
สวยมาก ตัวละ10 บาทนะครับ อันนี้60 2 ตัว 100หางยาวกับ60วะครับ
แม่นครับ หางยาวมาแพงกว่ากันแต่ว่าเขาขายลงราคาเดียวกัน
อันนี้หางยาวสวยมากครับ
สวยครับนี่
เอาตัวเล็กเอาปลาเร็วๆเด้อ
ดูเลย เงินทอง
3 ตัว 20เอาไปเลี้ยงใส่เรานุ่น
หางแบบยาวมาก
กับเพื่อเลยนะครับ
ปลาทอง3 ตัว 20เอาไปจาก3
ตัวละ60 2 ตัว 100นะครับ ตัวใหญ่ลายก็สวยด้วย
ให้น้องตักก็ได้
ตักเอาตักเร็วๆ3 ตัวนะ ไม่มีอะไรใส่
มีลักเล่
เออสามไม่ยัง
ตัวละ30
เออไป
ลักเล่5 สี อันนี้ก็ลักเล่ดำตัวละ20ตะภาพน้ำ20ปลาทอง3 ตัว20มีปลากายปลาเทวดาปลาบอลลูน
จะเลี้ยงใส่อะไรลูก โอ้เดี๋ยวค่อยเอา
สิงห์ญี่ปุ่นก็มีนะครับ
แม่จะหาอะไรใส่ให้
ตรงนั้นสวยมากข้างบนนั้นอ่ะ สวยเลยใช่ไหม
สิงห์ญี่ปุ่นตัวสวยๆตัวละ40 บาท
ครับมีสิงติดมาด้วยครับวันนี้
เกรด A นะครับ
ใส่อย่างได้ลงเอาไปหอดนู่น ไปใส่ ใส่โอ่งตายบ่ใส่
ใช้องค์ชายไงนะครับ
แค่นี้แหละ แล้วไม่ต้องเอาอะไรนะ เออ
สวย ปลาม้าลายตัวละ5 บาท ปลาสอดบอลลูน เทวดา
ป่าปอดแสงสีไม่ติด
ตัวละ20ปลากาย20
แม่ลูก
ปลาสอด
ไม่ปอดแสงสีไม่ติดตาย
ไม่ตายหรอกลูก
ปลาบอลลูน
เออ
สอด
หางแบบน่ารักน่ารัก หางแบบน่ารัก
เหี้ย
นั่น
ข้างอยู่20เด้อ
อยากเล่นอันนี้ไหม
เอามาแลกด้วย200
แลก เหรียญก็แลก
เดี๋ยวกูเอาก่อน เอามึงไปค่าติด20ขึ้นดอกเลยนะ
ตัวละ50 2 ตัว 100
ใช่ประกันเต็มห้อง